ผ้าเลอะยางกล้วยแบบนี้นะ มาเดี๋ยวเราเอาวิธีนี้มาลองมาใช้กันดูนะครับ อันดับแรกเลยก็คือ นี่นะ เตรียม ถ้วยภาชนะนะมารองไว้ แล้วก็ใส่นะส่วนที่เลอะยางกล้วย เอาไว้ในนั้นนะครับ และสิ่งที่เราต้องใช้ต่อไปนั่นก็คือ น้ำยาซักผ้าขาวนะ อันนี้เป็นสีขาวก็ใช้น้ำยาซักผ้าขาว ใส่ลงไปเลย นะ ใส่ไปให้ทั่วเลยนะ นี่ หลังจากที่เราใส่น้ำยา ซักผ้าขาวแล้วเนี่ย สิ่งที่ต้องตามต่อไปก็ ผงซักฟอกนี่นะ ใส่ลงไปเลย นี่นะ ใส่ไปทั่ว หลังจากนั้นเนี่ย ผมก็จะทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทีนะครับแล้วเดี๋ยวพอครบสิบห้านาทีแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาซักกันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็ครบสิบห้านาทีแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ไปทำการซักล้างดูว่าจะเป็นไงบ้าง นี่ก็เป็นน้ำกระมังที่เราเตรียมไว้นะฮะแล้วก็ บริเวณที่เลอะยางกล้วยเมื่อกี้นะครับ ก็ถูเลย ซักไปในน้ำดูเลย นะ ออกอย่างง่ายดายเลยนะ เห็นไหมฮะ ยางกล้วยที่เลอะนะครับ สะอาด เนี่ย นะผ้าขาวใสสวยเลย นี่นะ ไม่มีอีกแล้วนะครับยางกล้วยที่เลอะแล้วก็ซักออกยาก